ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน เธอจะเป็นอย่างไร ยังสบายดีไหมไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน เธอจะเป็นอย่างไร ยังสบายดีไหมไม่ได้เจอตั้งนาน แม้ไม่ได้เจอเธอมาสักพักหนึ่ง นั่งดูรูปเราเก่าๆก็ยังคิดถึง และตอนนี้ ฉันรู้ว่ามีอะไรที่ทำให้เราห่าง กันแสนไกล ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน เธอจะเป็นอย่างไร ยังสบายดีไหมไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน เธอจะเป็นอย่างไร ยังสบายดีไหมไม่ได้เจอตั้งนานและไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เป็นอย่างไร ภาวนาให้ผ่านพ้นไปให้ไว แต่ที่รู้คือรักฉันไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่ามันจะอีกนานสักแค่ไหน
หมดวัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเรา จะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน หากขอได้จริง อยากขอ
สวัสดีครับครูซา ก็ไม่มีอะไรพูดเนอะเพราะว่าเราเลี้ยงส่งไปเรียบร้อยแล้ว ไอขอบคุณนะที่คอยนะครับช่วยเหลือลองมาตั้งแต่ซ้อมหุ่นยนต์ กินนอนด้วยกันแล้วก็หาเบี้ยเลี้ยงต่างๆสุขทุกข์มาด้วยกันนะตั้งแต่เราสร้างทีมหุ่นยนต์มาด้วยกันก็ขอบคุณจริงๆวันนี้ก็ทีมหุ่นยนต์ก็มาเลี้ยงส่งนะก็ดีใจนะก็ได้เจอกัน กับลูกศิษย์ด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวว่างๆจะแวะไปเยี่ยมที่โรงเรียนวัดสแกนะ โอเคไม่มีอะไรแล้วโชคดีบ๊ายบาย
อย่างแรกเลยนะครับก็ขอยินดีกับครูซาครูยินดีของเราด้วยนะครับ ในหลายๆ ครั้งที่มีคนมาพูดกับ ครูว่ายินดี ในหลายบริบทอาจจะหมายถึง การเรียกชื่ออะไรแบบนี้แต่ว่าสำหรับผมวันนี้ผมจะขอให้มันหมายถึงการแสดงความดีใจที่ ครู ได้ข้ามผ่านความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งนะครับ สำหรับความรู้สึกที่มีต่อครูซานะครับผม เรียกได้ว่าผมก็ชื่นชมครูซาอยู่ตลอดนะครับ ด้วยความที่ เขาดูเป็นคนที่พึ่งพาได้เวลาที่ผมประสบปัญหานะครับผมแล้วเดินไปหาเขาผมก็ รู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะสามารถคลี่คลายปัญหาได้ตลอดเลยครับ แล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ จริงใจแล้วก็ รู้สึกเป็นกันเอง และยังเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจครับ และในวันนี้ผลของความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยก็ออกดอกออกผลออกมาเป็นความสำเร็จ ยังไงก็ขอให้ทุกๆก้าวของครูซามีความสำเร็จอยู่ด้วยนะครับผม ยินดีด้วยครับ
อาจารย์เอครูซาสวัสดีครับโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะครูก็ เป็นเรื่องงามยามดีนะครับที่ครูในที่สุดก็สอบได้ข้าราชการนะครับผมก็ อยากแสดงความยินดีกับครูนะครับสำหรับความรู้สึกที่มีต่อครูนะครับผมก็ คือจริงๆผมก็อาจจะอยู่มาไม่เท่าคนอื่นนะครับคนอื่นอาจจะอยู่กับครูมา6 ปีแต่ผมก็เพิ่งได้มาอยู่กับครูตอนม.4 นะครับตลอด3 ปีที่ผ่านมาผมก็ มีความสุขมากๆนะครับก็ขอบคุณที่ครูคอยดูแลเอาใจใส่พวกผมนะครับคอยสนับสนุนถึงครับเคยควักตังค์ตัวเองซื้อหุ่นยนต์ให้ลูกศิษย์ไปแข่งนะครับก็ เป็นปลื้มอย่างมากเลยครับก็ท้ายที่สุดนี้ก็ครับก็ อยากขอให้ครูโชคดีนะครับกับหน้าที่การงานนะครับขอให้เงินเดือนแบบพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดต่อไปนะครับขอให้เป็น คนที่น่ารักเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะครับขอให้ครูมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครูซา ไม่ได้เจอกันก็นานเราไม่ได้คุยกันนานเลย คุยกันล่าสุดก็น่าจะสักเมื่อเกือบ3 ปีที่แล้วมั้งครับ ก็ ยินดีด้วยครับผมซ้อมคำนี้มา นานโขพอสมควรตั้งแต่คราวนั้นที่ครูไปสอบ ผมไม่รู้จะแสดงความยินดียังไงดีผมก็เลยคิดว่า ยินดีกับ ยินดี น่าจะเป็นคำที่ดีที่สุดแล้วครับ ความรู้สึกก็ พี่ชายครับ ครู เกือบจะเป็นพ่อเลย เพราะว่าอยู่กันมานานโข รู้ไส้รู้พุงพอสมควร ก็เป็นครูที่ดีครับเป็นพี่ที่ดี เป็นที่ปรึกษาที่ดี รักและคิดถึงเสมอครับ ขอให้โชคดีในการงานครับ